สวัสดีตอนเย็นครับผมวันนี้สองวันละมาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟองครับผมหนึ่งสองสามสีป 1 2 1 3 14 15 16 17 18 19

33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 61, 62, 63, 64 65, 66, 67 68, 69 70, 71 72.73.74. 75.76. 77.78.79. 80.81.82. อป โอเคครับผมวัน <rôle> น <à> okay, ี้ได้82ฟองไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ